เรามาเริ่มกันที่ตัวเลขที่เห็นแล้วต้องอึ้งกันก่อนเลย 100 ล้านครับ ใช่ครับ 100 ล้าน นี่คือจำนวนตำแหน่งงานที่คาดกันว่าอาจจะหายวับไปเลยในสหรัฐ เพราะอะไร ก็เพราะ AI กับหุ่นยนต์นี้แหละ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ทั้งหมดนี้อาจจะเกิดขึ้นภายในแค่ 10 ปีข้างหน้านี้เองนะครับ เป็นตัวเลขที่ใหญ่มาก มากซะจนมองข้ามไม่ได้เลยจริง ๆ และประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ ผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในโรงงานเหมือนที่เราเคยคิดกันนะครับ แต่มันลามมาถึงอาชีพที่โอ้โห ใกล้ตัวเรามากๆเลย ลองดูสิครับ กลุ่มที่เสี่ยงสูงสุดคือ พนักงานร้านฟาสต์ฟู้ดอันนี้เสี่ยงถึง 99%เลยนะ ตามมาด้วยคุณครูที่ 65%แล้วก็นักบัญชีอีก 64%จะเห็นเลยว่านี่มันอาชีพที่เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของสังคมเลยนะครับ
แล้วข้อมูลพวกนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าลอยๆ มาจากไหนนะ แต่มาจากงานวิจัยที่วุฒิสมาชิกอย่างเบอร์นีแซนเดอร์สเคยเอามาพูดถึงเลย ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นภาพชัดเลยว่า เฮ้ย เรื่องนี้มันกลายเป็นประเด็นร้อนที่คุยกันในระดับนโยบายของประเทศไปแล้วนะครับ
มันก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า เอ๊ะ ในเมื่อ AI มันเสี่ยงกับตำแหน่งงานขนาดนี้ แล้วทำไมการพัฒนามันถึงยังต้องเดินหน้าต่อไปแบบที่หยุดไม่ได้เลยล่ะ คำตอบของคำถามนี้แหละครับ ที่จะพาเราไปพลิกดูเหรียญอีกด้านหนึ่งของเรื่องนี้กัน และนี่แหละครับ คือเหรียญอีกด้าน เหตุผลที่ว่าทำไมการพัฒนา AI ถึงหยุดไม่ได้ ก็เพราะว่ามันคือการเดิมพันครั้งใหญ่ ที่มีความมั่นคงของชาติทั้งประเทศเป็นเดิมพันนั่นเองครับ ภาพนี้มันสรุปหัวใจของเรื่องทั้งหมดไว้เลย นี่คือสิ่งที่เรียกว่าสงครามเทคโนโลยีครับ ระหว่างใคร ก็ระหว่างสองยักษ์ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกากับจีนนั่นแหละ แล้วไอ้การแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ นี่เอง ที่เป็นเหมือนตัวเร่งให้ทั้งสองฝั่ง ต้องทุ่มแบบหมดหน้าตักเพื่อพัฒนา AI ให้ได้ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลสหรัฐถึงถอยไม่ได้เลยสักก้าวเดียว เราต้องมาทำความเข้าใจคำคำหนึ่งก่อนครับ นั่นก็คือคำว่าความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ คำนี้มันหมายความว่านี่ไม่ใช่แค่ทางเลือกให้ว่าจะทำหรือไม่ทำนะครับ แต่มันคือสิ่งที่ต้องทำเท่านั้น เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาติ และเพื่อการอยู่รอดของประเทศในเวทีโลกเลยทีเดียว แล้วก็มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปสถานการณ์ตอนนี้ได้ดีที่สุดเลยครับ เขาบอกว่าการเป็นผู้นำด้าน AI ไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่คือความอยู่รอดในเชิงยุทธศาสตร์ การปล่อยให้จีนนำหน้าไม่ใช่ทางเลือก โอ้โห ฟังแค่นี้ก็รู้เลยนะคะว่ามุมมองจากภาครัฐเนี่ยเขามองว่าเรื่องนี้มันสำคัญแล้วก็ตึงเครียดขนาดไหน เราลองมาไล่ดูทางเลือกที่มันยากสุดๆ นี่ไปทีละ step กันนะครับ step แรก ถ้าตัดสินใจเดินหน้าพัฒนา AI ก็จะเสี่ยงสุดๆ กับตำแหน่งงานของคนในประเทศ แต่ step ที่ 2 ถ้าบอกว่างั้นไม่พัฒนาดีกว่า ก็จะไปเสี่ยงแพ้ในสนามการเมืองโลกกับจีนแทน เห็นไหมคะว่า ผลลัพธ์สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเชิงยุทธศาสตร์อย่างที่ว่านี่แหละครับ และนี่แหละครับ คือใจกลางของความขัดแย้งทั้งหมด กลายเป็นว่า เทคโนโลยีที่จำเป็นมาก ๆ เพื่อปกป้องประเทศจากภัยคุกคามข้างนอก ดันเป็นเทคโนโลยีตัวเดียวกับที่กลับมาสร้างปัญหาความไม่มั่นคงภายในประเทศซะเอง เป็นปมปัญหาที่แก้ยากจริง ๆ ครับ สุดท้ายนี้มันก็เลยกลับมาที่คำถามสำคัญที่ต้องทิ้งท้ายเอาไว้ครับว่า ระหว่างความมั่นคงของชาติ กับความมั่นคงในอาชีพ แล้วจุดที่มันสมดุลมันอยู่ตรงไหนกันแน่